ค่ะ วิธีการใช้งาน EKG Recorder นะคะ รุ่น อี ซี จี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง แอล ตัวนี้นะคะ อันดับแรกการเปิดเครื่องนะคะ กดปุ่มสีเหลืองค่ะหนึ่งครั้ง แล้วก็รอหน้าจอบูตขึ้นมาสักครู่นะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการใส่กระดาษนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มนะคะ ก็กดปุ่ม แล้วก็ตัวฝาตรงนี้สามารถถอดออกได้ กระดาษเนี่ยจะเป็นแบบม้วนนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีแกนใส่กระดาษนะคะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนกระดาษนะคะ อย่าลืมเก็บแกนตัวนี้ไว้นะคะ ห้ามทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่โดยที่ นำปลายกระดาษเนี่ยมาไว้ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ใส่ด้านบน โดยที่ให้ตรงที่เป็นแหวนนะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปตามร่องนี้นะคะ กับร่องด้านข้างตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปตรงๆนะคะ โอเคค่ะ หลังจากใส่แล้วนะคะ ก็นำกระดาษออกมาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวฝาด้านบนค่ะ เอ่อ ให้กระดาษยื่นออกมาสักเล็กน้อยนะคะ หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้พอเห็นขอบกระดาษออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะจำเป็นต้อง เอ่อ detect ตัวกระดาษด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะฟ้องว่าไม่มีกระดาษนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของโหมดนะคะ ให้สังเกตจากมุมซ้ายล่างตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็น เอ็ม เอ เอ็น จะเป็นแบบ manual นะคะ manual ก็คือปริ้นยาวเลยค่ะ จนกว่าเราจะกดหยุดนะคะ ถ้ากด เอ่อ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตรงโหมดตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็น auto auto ก็คือจะออกมาเป็น อ่า เท่ากับกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ถ้ากด Analyze นะคะ อันที่สามเนี่ย Analyze นี่ก็คือมันจะใช้เวลา หนึ่ง นาทีนะคะ ในการ Analyze ผล แล้วก็จะ Auto Print ออกมาค่ะ ปกติจะใช้อยู่ที่ Auto นะคะ จะได้ประหยัดกระดาษด้วย ค่ะ ในส่วนของปุ่ม Help นะคะ เป็นเหมือนไกด์เล็กๆนะคะ ที่จะให้เราดูว่า เอ่อ แต่ละ lead เนี่ยติดยังไงนะคะ ถ้าจะออกก็กด Help อีกรอบค่ะ ถัดมาค่ะ ถ้าต้องการที่จะใส่ข้อมูลผู้ป่วยนะคะ ให้กด Info ตรงนี้ค่ะ เราสามารถใส่เป็นเพศอายุได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าหรือว่า เอ่อ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้บังคับว่าจำเป็นต้องใส่ค่ะ ถ้าต้องการที่จะออกค่ะ ก็กด Info อีกรอบค่ะ ค่ะ ถัดมาในส่วนของฟิลเตอร์แล้วก็ Sensitivity นะคะ ฟิลเตอร์เนี่ยสำหรับเอาไว้ปรับฟิลเตอร์สองตัวนี้นะคะ แล้วก็ถัดมา Sensitivity ค่ะ สำหรับเอาไว้ปรับช่องนี้ค่ะ ก็มี สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ สองจุดห้า ห้า ปกติก็จะใช้อยู่ที่ สิบ นะคะ เพราะว่า เอ่อ อ่านง่ายค่ะ Sensitivity เป็นความสูงของลูกคลื่นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เช็คทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ กด Print โดยการกด Run Stop ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการ stop แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยกำลัง analyze ผลอยู่นะคะกำลังวิเคราะห์ผลอยู่ หลังจากนั้นเขาก็จะปริ้นต่อค่ะ อันนี้ก็คือผลปริ้นที่อยู่ในโหมดของ auto นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูนะคะ กด เอฟ หก ตรงนี้ค่ะ เมนูส่วนใหญ่ที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Basic ค่ะ ถ้าต้องการที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ให้กด เอฟ สอง กับ เอฟ สาม ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วถ้าต้องการที่จะเข้าสู่เมนูนี้นะคะ ให้กด เอฟ ห้า ค่ะ ในส่วนของ Sensitivity นะคะ สามารถปรับได้จากปุ่มนี้นะคะ ที่อยู่หน้าหลักเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าต้องการปรับ speed นะคะ ก็เลื่อนลงมาเป็น เอฟ สอง เอฟ สาม นะคะ แล้วก็ใช้ เอฟ สี่ เอฟ ห้า ในการปรับค่าค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ Report Print Mode ตรงนี้ค่ะ ถ้าต้องการที่จะปริ้นแค่ในส่วนของลูกคลื่นด้วยเนี่ย ก็สามารถปรับโหมดได้จากตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ปริ้นออกมา อันนี้เป็นแบบ none นะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบ none ก็จะออกมาเฉพาะลูกคลื่นคลื่นเดียวแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบ parameter นะคะ ก็จะเป็นแบบแค่นี้ ก็จะยาวขึ้นมาแล้วก็มีชื่อขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นแบบ parameter แบบ analysis นะคะ ในส่วนของโหมด auto เนี่ยก็จะมาแบบนี้เลยครบ แต่ถ้าเป็นในส่วนของโหมด analysis นะคะ ก็จะออกมายาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะเกินกระดาษ เอ สี่ ไปนิดเล็กสักเล็กน้อยค่ะ ก็จะประมาณค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของ parameter บวก analysis แบบนี้นะคะ หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด เอฟ หก นะคะ ในการย้อนกลับนะคะ แล้วก็กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการดูข้อมูลย้อนหลังนะคะ ให้กดไฟล์ค่ะ ปุ่มสองตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมาอยู่ใน อี ซี จี ไฟล์หน้านี้นะคะ ใช้ เอฟ สอง เอฟ สาม นะคะ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเข้าไปดูข้อมูลคนใดคนหนึ่งนะคะ ให้เราดูตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า เอฟ สี่ เนี่ยสำหรับ play นะคะ ก็คือกดดูข้อมูล ถ้าเป็น เอฟ ห้า เนี่ยสำหรับ save แล้วก็ถ้าเป็นกดปุ่ม run ด้านล่างนะคะสำหรับลบค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนก็คือใช้ เอฟ สี่ นะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะออกจากหน้านี้นะคะ ก็คือให้ให้กดปุ่มเมนูก็คือ เอฟ หก แล้วใช้ เอฟ สอง เอฟ สาม ในการ lead นะคะ ก็จะเป็น เอ วี อาร์ ไอ วี แอล ถ้าถัดไปก็เป็น หนึ่ง สอง นี่ก็คือเลื่อนดู lead ได้เรื่อยๆ ค่ะ ใช้ เอฟ สอง เอฟ สาม นะคะ ในการเลือก lead เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้สามารถใช้ เอฟ สี่ นะคะ ในการปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ เหมือนปริ้นย้อนหลังค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ send ส่งข้อมูลไปยัง แฟลชไดรฟ์อย่างเงี้ยค่ะ ยู เอส บี เนี่ย เราก็กด เอฟ ห้า นะคะ แล้วก็กดยืนยัน แต่ว่าเราต้องใส่แฟลชไดรฟ์ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ออกจากหน้า ดูรีวิวนะคะ กด เอฟ หก ค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะออกหน้านี้นะคะ ให้กดปุ่มไฟล์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับวิธีการใช้งานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ